Oh, please don't go out on me. Don't go on me now. Never acted up before. Don't go on me now.
สวัสดีครับกลับพบกับรายการมวยเด็ดเซียนอู๋ครับประจำวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายนครับวันนี้ก็มีการจัดการแข่งขันมวยที่เวทีมวยลุมพินีต้องบอกจัดการแข่งขันมวยไทยนะครับที่เวทีมวยลุมพินีวันนี้เป็นคิวการจัดของน้าหยางครับสุรพลนราตรีกูลนะครับจัดขุนศึกตระกูลหยางที่เวทีมวยลุมพินีครับก็ค่ำนี้เย็นนี้ก็เรียนเชิญไปชมกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมดาวรุ่งนะครับระดับรากหญ้าจนถึงระดับมวยตู้นะครับแล้วก็มีคู่เอกที่เขาบอกเป็นจุดขายนะคู่เอกของรายการวันนี้คือเจ้าเพชรเอกพบกับเพชรเอก
ครับ ครับ ย้อนยุค
ย้อนยุคของท็อป
นิดๆครับ
เดี๋ยวตอนเย็นคุณเจอน้าหยางนี่เดี๋ยวบอกย้อนยุคยังไง
ครับ เพชรเอกทีเด็ดแน่นอน
ไม่ ใช่สุรพลสมบัติเจริญนะครับ
ครับ 16 ปี
16 ปีความหลังใช่นะอันนี้ก็คือเจ้าเพชรเอกเกียรติยงยุทธนะครับวันนี้พบกับเพชรเอกศิษย์เจ้าพ่อนะครับก็เขาบอกว่าวันนี้ใครแพ้นี่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อ
ครับ ครับ
จริงหรือเปล่าไม่รู้เมื่อเช้าจ่าวีแจ้งมานะครับบอก
อืม นี่เป็นชื่อเดิมพันเลยเดิมพันชื่อเลย
ครับผมชื่อเดิมพันครับผมจ่าวีก็บอกว่าใครแพ้เปลี่ยนชื่อจะเปลี่ยนชื่ออาจจะเปลี่ยนชื่อเล่นนะครับแต่ชื่อนักมวยคงไม่เปลี่ยน
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของคู่มวยอีกหลายคู่ที่ประกอบในรายการนะครับก็เป็นมวยดาวรุ่งจากภูธรแล้วก็มีมวยจากช่องเจ็ดสีมาประกอบด้วย
ครับ
วันนี้ใครเป็นแฟนช่องเจ็ดสีก็คงจะไม่พลาดนะครับเพราะคู่ที่2ของรายการนี่ลมอีสานสอสกุลนะครับจะพบกับอนุวัฒน์สิทโยนะครับก็เรียนเชิญกันครับที่ลุมพินีเอาครับไปเรื่องของผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับคุณท็อป
ครับไปที่ศึกเจ้าเมืองชนเมื่อวานนี้ครับเริ่มกันที่คู่แรกนนทกิจตมศรีครับแพ้คะแนนให้กับฟ้าประธานบางใหญ่เอ็กเพรสติดตามด้วยคู่ที่2รายการเป็นจักรเพชรต่อพรชัยชนะน็อกยกที่4ในการชกกับไก่ฟ้าสอทานทิพย์เสกสรรสิทธิ์ปานนท์ครับแพ้คะแนนให้กับคมจัดพลังวิมุตติคู่ที่4ของรายการเป็นเก่งขุนพลชุมแพทัวร์พบกับเอกชัยสอมีอนันต์ คู่ที่5ของรายการครับคู่ค้ำเป็นเพชรราชันเพชรนพเก้าครับแพ้คะแนนให้กับตุ๊กตาทองสิทธิ์เบญจมะวันวิเศษววิวัฒนานนท์ครับชนะคะแนนใจเด็ดศักดิ์หอมศิลป์ คู่เอกนำรายการครับเป็นดาราเอกเกียรติกำธรครับชนะคะแนนเจ้าขุนศึกน้อยมนสงคราม คู่ที่8เป็นเดชไทยธนสารยิมแพ้คะแนนประตักทองกบรรลือศักดิ์คู่ที่9ของรายการครับเป็นเพชรน้ำหนึ่งเกียรติเกียงศักดิ์ครับชนะคะแนนสิงห์ดำเกียรติวินัยปิดท้ายรายการที่ฟิล์มเงินปออภิสิทธิ์ครับชนะคะแนนลานบุญสอแสงเดือน ยอดค่าผ่านประตูเมื่อวานนี้เก็บได้ 405,140 บาทครับฝรั่งต่างชาติ61 คนครับ
ครับผมก็เป็นผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ครับกับศึกเจ้าเมืองชนนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวานนี้เห็นยอดค่าผ่านประตูก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับยอดค่าผ่านประตูของศึกเจ้าเมืองชน
ครับ อืม
ก็ไต่ระดับถึง 400,000 นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้ามองกลับไปอีกอย่างก็คือว่าตอนช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เข้าสู่ฤดูหนาว
ครับ
ก็เป็นช่วงที่ชาวต่างชาติเริ่มจะทยอยเข้าสู่เมืองไทยนะครับ
ปกติทุกปีทุกปีเนี่ย ฝรั่งต่างชาติเนี่ยจะมามากกว่านี้ครับ
ครับผม
ปกตินี่ที่ราชดำเนินนี่ช่วงนี้นี่ผมว่าน่าจะอยู่ที่ร้อยกว่าหัวครับแต่ว่าแหมน่าเสียดายเรื่องชาวต่างชาตินะครับ
ก็ปีนี้เขาบอกว่าเครื่องบินบินไม่ค่อยสะดวก
ครับ
ก็เนื่องจากว่าช่วงก่อนกลางปีเกิดภูเขาไฟระเบิด
อ๋อ จากยุโรปมาเลยมาเมืองไทยไม่ได้
ครับตอนนี้เมืองไทยจะมาต้องขึ้นเรือมา น้ำท่วม
คือไปลงที่ประเทศเพื่อนบ้านก่อน
พูดเล่นนะครับที่พูดเล่นก็เขาบอกว่าก็คือเจอกับเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ
ครับ
ก็ที่ประกาศไปช่วงกลางปีแล้วก็ตอนนี้บอก
ช่วงกลางปี ครับ
ยังมีข่าวเล็กๆน้อยๆนะต้องบอกว่าในบ้านเราในเมืองเราเนี่ยคนไทยเองก็บอกจริงว่ามันเฉยๆ
ครับ
คือมันไม่มีปัญหาอะไรก็มันเงียบๆคือประกาศจริงแต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันน่ากลัว
ครับ
แต่ชาวต่างชาตินี่เขาก็ไม่รู้ครับพอเห็นประกาศเขาก็กลัวไว้ก่อน
อืม
ครับแต่จริงๆมันไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
ครับก็ทำให้ชาวต่างชาตินี่อาจจะเข้ามาน้อยหน่อยทยอยเข้ามาครับซึ่งคาดว่าเดือนหน้านะครับชาวต่างชาติคงเยอะพอสมควร
ครับ
ก็ยังไงแล้วเขาบอกตอนนี้ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับชาวต่างชาติกัน
อืม
พวกบรรดาไกด์ต่างๆพวกทีมงานที่คอยรับชาวต่างชาติไปท่องเที่ยวนะครับก็เตรียมตัวกันก็ตรงนี้บอกว่าก็ถึงแม้จะมีปัญหาที่ผ่านมาครับแต่ตอนนี้เกิดชาวต่างชาติเข้ามาสร้างความประทับใจให้เขา
ครับ
สิ่งที่ตามมาคือโอกาสที่เขาจะไปบอกต่อแล้วก็คนมาเที่ยวต่อนี่ก็ต่อเนื่องกันเพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเริ่มนะครับแล้วก็ยาวไปถึงช่วงสงกรานต์ถือเป็นช่วง high season นะครับใช่ high season ของท็อป
ครับก็
ถือว่าเป็น peak season นะ
high season นี่เป็นของคนไทยครับช่วงสงกรานต์นี่แต่ว่าช่วง
ครับผม
high season ของชาวต่างประเทศนี่ก็ช่วงระยะเวลาช่วงนี้แหละครับ
ช่วงนี้นะครับแล้วก็ผมว่าก็ยาวจนกว่าจะหมดก็คือรู้สึกจะไปท้ายๆเหมือนจะเป็นหลังสงกรานต์เดือนมิถุนามั้งชาวต่างชาติเริ่มจะหายนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยเขาบอกกอบโกยชาวต่างชาติเข้าเมืองไทย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ช่วยดูแลเขาให้ดีๆครับต้อนรับชาวต่างชาติให้ดีก็เขาบอกจะทำให้ประเทศไทยกลับมาฟื้นเหมือนเดิมได้เอ้าวันนี้เรื่องของมวยไทยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ชาวต่างชาติจะเข้าชมในเวทีมวยลุมพินีนะครับก็ดูจากยอดค่าผ่าประตูของชาวต่างชาติบริเวณริงไซด์เนี่ยเขาบอกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหว
ครับ อืม
กับลุมพินีราชดำเนินเขาบอกว่าตรงนี้จริงๆแล้วน่าจะมีเขาบอกมีการแก้ไขนะครับจริงๆแล้วก็จัดมวยเหมือนกันจัดมวยวันเว้นวันเหมือนกันแต่ยอดชาวต่างชาติทำไมต่างกันตรงนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
ผมว่าผู้บริหารน่าจะพิจารณานะครับจริงๆแล้วก็คือเราไม่ได้มาแข่งกันแต่คือต่างคนต่างเสริมข้อดีซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
ทำให้ชาวต่างชาตินี่เขาสนใจเรื่องมวยมากขึ้น
อ่า
จากเดิมในลุมพินีอาจจะดูมวยชาวต่างชาติมาดูมวยลุมพินีอาจจะมา200หัว
200
250หัวกับราชดำเนินอาจจะดู50หัวต่างเยอะไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดต่างคนต่างช่วยกันพัฒนานะครับช่วยต่างคนต่างนำเสนอสิ่งข้อที่ดีขึ้นมาเนี่ยราชดำเนินอาจจะเพิ่มมาเป็นสัก200หัว
นะต่างกันเกือบ 200 ครับ แล้วลุมพินีเพิ่มไปอีก
ลุมพินีอาจจะเป็น400 หัว คือต่างคนต่างพัฒนาข้อดีของกันและกันนี่ก็คือจะเพิ่มขึ้นมาคือไม่ได้แข่งกันว่าใครดีกว่ากันนะครับแต่คือเพิ่มพัฒนาวงการมวยขึ้นมา
ครับ ก็คือ ใครขึ้นมาเก่งกว่ากันเนี่ยอีกคนนึงนี่ก็ไม่ได้ด้อยลงไปแล้วครับแต่ว่าก็เก่งเพิ่มขึ้นมาดีเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ ครับผม ครับผม ก็ จะบอกว่าถามว่าดีไหมครับถ้าเกิดเพิ่มมาเท่าตัวทั้งสองเวทีอ่ะ ถ้าราชดำเนินขึ้นมาสัก200หัวลุมพินีขึ้นมาสัก400หัว
ครับ ใครเสียครับก็ไม่มีใครเสียมีแต่ได้ใครครับ
มีครับมีคนเสียครับ ครับเสียใจที่ได้น้อยหน่อยน่าจะเป็นพันหัวไม่ใช่
ครับ น้อยหน่อย ก็เสียใจที่ได้กำไรน้อยแต่ว่าก็ได้กำไร
นะครับ เสียใจที่กำไรน้อย
ครับแต่ไม่มีขาดทุนแน่นอน
น้อยยังไงครับ กำไรแน่นอน
ครับ
ครับผมก็ตรงนี้ครับก็ช่วยกันนะครับก็ถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเรื่องของแฟนมวยไทยเนี่ยคงจะน้อยลงไปนิดนึง ก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วยเรื่องของความนิยมเรื่องของคุณภาพของการประกบคู่มวยด้วยต้องบอกว่าก็คู่มวยประกบมาอย่างนี้คนจะดูทำไมเขาถามกับการโปรเตอร์บอกคนดูน้อยจะกล้าประกบคู่มวยแพงทำไม
ครับ อืม
เขาวนไปวนมาสุดแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาครับต่างคนต่างเขาบอกคิดลบกัน
ครับ กลัว
กลัวไปกลัวมาว่ามีแต่ต่ำลงต่ำลงนะครับเขาบอกต้องมีตัวคนฉีกครับช่วยเขาบอกสร้างสิ่งดีๆขึ้นมา
ครับ ครับ
กล้าที่จะฉีกแล้วก็เขาบอกจะมีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาดูด้วยแล้วก็ยกตัวอย่างไปอีกรายการหนึ่งคือไทยไฟท์นะครับ
อืม
ว่ารายการนี้เขาบอกสร้างเรื่องของความรักของมวยไทยขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับก็เมื่อที่ผ่านไปนี่เขาบอกว่าสังเกตคนดูในเวทีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มี5 4 3 2อ่ะ
ครับ
เป็นพวกดาราด้วยเป็นพวกแขกผู้มีเกียรติด้วยคือยกระดับวงการมวยไทยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเชิดชูนะครับก็ติดตามกันเขาบอกจะมีการชิงแชมป์ในเดือนหน้าวันที่6 ธันวาคม
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ติดตามกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ใช่นครราชสีมาโคราช
ครับไปโคราช
นะครับผมก็ติดตามกันเอาครับวันนี้ ก็ได้คิวว่าถึงเวลาครับเรื่องของคู่มันมวยไทยคุณท็อปมีอะไรให้ชมครับ
ครับนำมวยที่จะชกในวันนี้มาให้ชมกันละครับเป็นคู่ระหว่างอนุวัฒน์สิทธิโยครับวันนี้นี่ช่วงเย็นนี่อนุวัฒน์สิทธิโยนี่จะพบกับลมอีสานสอรัตนกุลครับแต่วันนี้ครับนำเอาลมทะเลมาให้ชมก่อนครับลมทะเลพบกับเจ้าอนุวัฒน์ครับพร้อมแล้วเชิญชมวิทยาครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
ย้อนกลับไปในศึกเกียรติเพชรเมื่อวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาปี5ที่ผ่านมานะครับฝ่ายแดงครับลมอีสาน ลมทะเลสิทธิ์ซ้ออึ่งครับส่วนฝั่งน้ำเงินอนุวัฒน์สิทธิโยล่ะครับ ทั้งคู่นี้ก็ออกมาจากช่องเจ็ดสีครับมาชกที่เวทีมวยลุมพินีกับศึกเกียรติเพชรวันนั้น
ก็ฝ่าย แดงนี่ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าลมทะเลนะครับลมทะเลมาจากไหนคุณจ๊อบ
ทาง ภาค ตะวันออกไหมครับ
คุณท็อปคิดนานครับคิดนานเหลือเกิน เขามาจากใต้นะครับลมทะเลก็ใต้ครับคุณท็อป
ใต้ครับใต้
นะไม่ใช่ลมอีสานลมอีสานก็อีสานนี่ลมทะเลมาจากใต้ครับ
ครับ
ก็เป็นมวยที่พื้นเพเน้นที่เข่านะครับเป็นเข่าดีแล้วก็รูปร่างได้เปรียบเลยครับ
ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มาจากไหนคุณท็อป
อนุวัฒน์
หน้าละอ่อน
ก็น่าจะทางภาคเหนือนะครับ
ภาคเหนือนะครับมาจากลำปางนะครับลำปางน่าจะลำปางนะก็เป็นมวยประเภทดุดันครบเครื่องครับเตะแรงต่อยแรงครับหัวใจเกินร้อย
ครับ ครับ
สภาพร่างกายนี่เขาบอกว่าก็พื้นๆก็ถือว่าจะดีก็ไม่ถึงกับดีถึงสูงสุดนะครับแต่เด่นของเขาคือเป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งมีเรื่องของหัวจิตหัวใจที่เกินร้อยนะครับเป็นมวยที่ต่อยสนุกครับมีลุ้นตลอดดูจากรูปร่างนี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบชัดเจนครับ
ครับ ครับ
กรรมการผู้ห้ามใครครับคุณครับ
การสุภาพบุญรอดเหรอครับ
ครับพูดถึงกรรมการสุภาพบุญรอดนี่ก็คิดถึงเรื่องของสมาคมมวยสากลสมัครเล่นนะครับตอนนี้รู้สึกจะยกทีมไปแข่งที่ประเทศจีนนะครับ
ครับ
ก็เขาบอกว่าตอนนี้ยกเป็นเต็งหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูผลงานครับว่าเต็งหนึ่งจริงหรือเปล่าแต่เซบี้ประกาศมาแล้วครับเต็งหนึ่งเรื่องปกติครับไม่ใช่เรื่องของความกดดัน
ครับ
เพราะเป็นเรื่องธรรมชาติเขาว่างั้นครับเพราะมวยสากลสมัครเล่นไทยนี้ไปแข่งที่ไหนก็เต็งหนึ่งตลอด
อ่า ครับแต่กดดันที่ว่าจะได้เหรียญกันกี่เหรียญกันแน่ครับ
ว่า ครับผม ก็ดูผลงานครับเราตามผลงานดูก็นักข่าวของคนไทยไปที่ตามไปนะนักข่าวมวยสยามนี่ตามไปก็มีพี่ป๊อปขุนตานะครับหายหน้าหายตาไปหลายสัปดาห์เหมือนกันต้องเดี๋ยวตามดูทีมีพี่ป๊อปขุนตาหายไป
ครับ
มีพี่เหม่งจ๋ายครับเหม่งจ๋ายก็ไปด้วยตามไปทำข่าวนะครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานเขาผ่านหนังสือมวยสยามรายวันนะครับ
ครับ
ก็จะมีแจ้งมาให้ทราบเรื่อยๆนะครับ
ก็อย่าลืมครับก็ช่วงเดี๋ยววันเสาร์นี้ครับก็ นักมวยไทยก็ไปชกที่ประเทศจีนก็จะ เป็นการจัดงานเอเชียนเกมนะครับที่ประเทศจีนทาง ช่อง3ศึกเจ้ามวยไทยก็งดการถ่ายทอดไป1นัดนะครับในช่วงวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ก็ถือว่าวันเสาร์นี่ก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะครับ
ครับ
วันหยุดของคนมวยก็ว่าได้นะครับก็หยุดพักสักวันนะครับ ก็ได้โอกาสหยุดก็แวะไปทำบุญบ้างนะครับว่าอะไรยังไงอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็ทำบุญบางทีพักผ่อนบ้างเพราะวันเสาร์นี้บอกว่า100
ครับ
ปีมีผลนะ
คุณโอจะพูดยังไง
เวอร์ไปเปล่าครับ ไม่ถึง100 ปีเนาะ
บาง 3-4 ปีก็มีหนนะครับ
โอเคไม่ถึง100 ปี30 ปีมีผลนะครับที่จะเป็นอย่างนี้
3-4 ปี บางทีฟุกตรงกับวันพ่อหรือว่าตรงกับ วันพระใหญ่
ครับผมเดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะโดนหยุดยาวนะคุณครับ
ครับ
ไม่ดีนะถ้ามีหยุดนะวันเสาร์นี้หยุดนะครับก็เรียนให้ทราบวันหนักสำหรับสมาชิกคาหูสมาชิกเซนอูนะครับวันเสาร์นี้ขออยู่
ครับ